วิดีโอใช่ไหม คือผมจะสัมภาษณ์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ ผม หนึ่งจุกรู พิธีกรรายการ ข่าวหลัง
อาคารกิจกรรม
กิจกรรมนะครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ ของคุณโน้ตกูล่าซิง
ซิงคูล่า
อะไร
คุณนำตัวอีกว่า
ว่าไงครับที่คุณไปจัดเด็ก พยาบาลมา เจ็ดคน
โอ้ไม่ใช่แล้วครับ นี่เป็นข่าวโคมลอยเฉยๆครับ
อะไร
ไม่ได้ยุ่งกับใครครับ
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริงครับ
อ๋อ แล้ว
ผมแสบตาแสงแฟลชมากเลย
แล้วคุณคุณบอย
อะไรอะไร
อ๋อ
ยังลายังลา
ผมเรียกผิด คุณบอยคือเป็นเด็กคุณโน้ตเก่า อ่า นี่คุณจอย
ตายตาย
คุณจอย
แมนบอลเราดิ
ถามแมนอยู่
แมนบอลเลยแมนอยู่บ่ซื้อดีอยู่
คุณจอย จะติดต่อพี่ติ้งให้ แล้วก็น้องอ้อมให้ด้วย
เอาเอาไปเบิ้ล
ไม่รู้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ว่าว่า คงจะไม่มีความหวัง ผมคงคงต้องค้นหาเอง มานี่นะครับ เราจะพาไปดูที่ โต๊ะครูนะครับ ที่จานแบงค์อยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชม เนี่ย เรามาอยู่ที่โต๊ะครู ตอนนี้สับประหลาดโดมกำลังแทงอยู่ แล้วก็แทงไม่ลงด้วย อ่ะผมขอสัมภาษณ์พี่แบงค์หน่อย ตอนนี้ ตอนนี้คุณแบงค์กำลังคบกับใครอยู่ครับ
ตอนนี้แหละครับ ตรงๆเลยนะครับ
ตรงๆ ไม่ใช่คบกับแม่ผมนะ ไม่เอานะ คบกับใครคบคบเป็นแฟน
เออ
ก็เห็นเห็นเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กครับ ถ้าใครอยากรู้ก็เปิดดูในเฟซบุ๊กเลยนะครับ
หน้าเท่าๆนั่นเหรอครับ
ครับ
คนนั้นใช่ไหมครับ ไทยบ้านขอนแก่นนั่นเหรอครับ
คนไหนครับ
ขอนแก่น
คนบ้านเรานี่แหละครับ คนบ้านเรานี่แหละ
เออคุณแบงค์ เจ๋งมากเลย
เออ เบียร์นะครับ
ต่อมาเราจะคุยกับคุณโดมนะครับ ครับสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ่า
หนุ่มสกลครับผมแทงพูครับ
แทงพูครับ
ตอนนี้เขาก็จะแทงลูกลายให้ลงตรงนี้นะครับ ผมว่าไม่ลงแน่นอนโอ้โหเจ๋ง เจ๋งมาก อ่ะ คุณโอคุณโอมต้องแทงเหลืองเหลืองต่อ
ครับครับครับ
เพราะว่าอีกตัวไม่มีแล้ว เฮ้ยไม่เอาลูกนี้วะกูรอเล่น โดมสุดยอดมากเลย ครับผมต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ คุณน็อตพี่คุณโน็อตนะครับ
ครับผม
เออยิงได้อีกทีนึง ได้อีกทีนึง
อย่าอย่าไปซีเรียสตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ครับผม
คนค้นข่าวหลังการสีดำ
ครับผม
ครับตอนนี้เราสัมภาษณ์
ตอนนี้จะแพ้แล้วเขาตบอย่างเดียวเลยอ่ะสู้เขาไม่ได้เลย
คุณน็อตเป็นพี่ของ คุณโน้ต
ครับ
แล้วก็ จัดจัดเด็กมาเยอะ
จะเด็ก
ว่าอยาก
เบาๆนะจ้าเบา
อยากจะถามคุณน็อตว่า คุณน็อตจะเด็กมากี่คนแล้ว
จำไม่ได้ครับเยอะครับจำไม่ได้จำไม่ได้ครับไม่ได้นับครับ โอ้ย
โอ้โห
โอเคเลยเว้ย
ๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวถลอกหมดแล้วเหรอฮะ
ออกขั้นม่วงม่วงแล้ว
ตอนนี้นะครับคุณน็อตคุณน็อตคุณ เฮ้ยมันชื่ออะไรวะเออ
น็อตน็อตน็อต
คุณน็อตนะครับ แบบว่า เข้ากันไม่ได้ตอนนี้ คือ เสียตังค์อยู่
เสียตังค์แทงพูเสียตังค์
ครับผมถูกต้อง แล้วก็เสียตังค์แล้ว
เดี๋ยวมันปัดไปเลยครับมันปัดไปแล้ว
คุณน็อตรู้สึกยังไงครับที่เสียตังค์วันนี้
รู้สึกว่าเจ็บปวดมากเจ็บเจ็บถึงปลายเจ็บถึงปลายคุยเลย
แล้วเราจะกลับไปที่ โต๊ะของเรานะครับ สวัสดีครับ คุณหนุ่ม
คุณหนุ่มแล้วถึงคุณหนุ่มแล้ว
ได้ข่าวว่าแม่คุณหนุ่ม คุณหนุ่มไม่ไม่
เป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นกะหรี่
ขออภัยนะครับ
ไม่ได้เป็นกะหรี่นะแม่ไม่ได้เป็นกะหรี่นะ
ไม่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 ได้เป็นกะหรี่พูดคุณหนุ่มพูดเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณหนุ่มอยู่บ้าน ทำตัว อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วคุณหนุ่มอยู่กับเพื่อนทำตัวอีกอย่างหนึ่งจริงหรือเปล่าครับ
เช่น
มองกล้อง
จริง
มอง
จริงไง จริงครับ
พูดพูด คุณพูดแค่นี้เองเหรอ
แง่ แง่ แง่
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณหนุ่มจะดูดบุหรี่ เราก็เลยตัดบทมาที่คุณจอย
เงี้ย
แต่เขาคุณจอยซื้อหมามา แล้ว ซื้อหมามาแล้วได้สัตว์ประหลาดมา ใช่หรือเปล่า
ซื้อหมามาได้สัตว์ประหลาดนะ
นั่นไงเห็นไหม
ไม่ทราบว่าคุณพิธีกรไปรู้มาจากไหน
ก็ผมก็รู้มาจาก ข่าวสายข่าวผมมีเยอะไงครับ ครับ แล้วสัตว์ประหลาดของคุณจอยมองกล้องมองกล้อง สัตว์ประหลาดของคุณจอย เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เอาไปเปลี่ยนแล้วค่ะเอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอาสัตว์ประหลาดไปเปลี่ยนแล้วก็เอาหมามาเลี้ยงแล้ว
คือว่าเอาสัตว์ประหลาดไปเปลี่ยนแล้วเอาต่างดาวมาตอนนี้ แล้วก็เราก็จะ ไอเรื่องสัตว์ประหลาดเนี้ย เขาเขาเลี้ยงไปเขาจะให้เศษเหล็กเศษอะไรกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราเปลี่ยนดีกว่า เราไปคุยกับพี่ดิม คลองชน
กูขอช็อตเด็ดได้ป่ะคนนี้เนี่ย ขอช็อตเด็ดได้ป่ะ
พี่ดิมคลองชนสวัสดีครับ
ครับครับ
ได้ข่าวว่าพี่ดิมคลองชนเปลี่ยนแบตเตอรี่ตอนตกคลองกี่บาทครับ
อ๋อผมจำไม่ได้ครับ โอ้ครับผมจำไม่ได้ครับผมครับ จริงๆครับจำไม่ได้เลยครับ
เออคือว่าตอนนั้น มีคนถามว่า คนตกคลองอยู่ไหน ทำไมถึงรอด คุณดีมรอดได้ยังไง กรุณาอธิบายด้วยครับ
อ่ามันผมก็ใช้หลักการที่ผมเรียนมาแหละครับเป็นมันเป็นทฤษฎีของ อ่า
อ๋อครับว่ะ
<laughs> นี่อย่างระบาด โอ้ยไอ้ว่าลืมเลยวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวไปล้างมือก่อนลืมเลยเห็นว่าน่ะ
ตอนนี้ผมจะถามคุณเขียดนะครับ คุณเขียดคือว่าคุณเขียด คือช็อตเด็ดของวันนี้ แล้วคุณเขียดก็บอกว่า เงี้ยเลยครับ
ไป เอา
แฟนคุณเขียด แฟนคุณเขียดคือใครครับตอนนี้
มาแล้วนี่กล้องมันเป็นดาวไหน
ผมสี่บนเรือ
ผมสี่บนเรื่อง ไม่ว่าดีๆได้ไหนลอง
สี่ไปเรื่อยๆผม
ลงยูทูบได้จานได้
ไปเรื่อย
เรื่อยๆไม่กันเศร้าขึ้นลงขาย
ๆเมื่อกระเซา
ขออีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
คุณเขียด ทำไม โทรไปแล้วกับแฟนแฟนไม่คุยด้วยครับ
มันเอาผัวครับผม โอ้โหน่าร้องไห้
ได้ผัวครับผม ผมก็เลยซึ้งนิดหน่อย ผมก็จ้างหมอลำซิ่งมาเลยแล้วเต้น เมียปะธรรมดาแล้วผมก็ได้ ผมจ้างหมอลำซิ่งมาอยู่เหมือนกัน ธรรมดา
จอยเหรอ
ดีใจป่ะครับ
เล่าว่าอะไร
ก็ธรรมดาก็ดีใจนิดหน่อย เมียทิ้งดีใจนิดหน่อย
โอ้สงสัยพี่เล่ามั้ง
คุณเขียดอย่าร้องไห้ดิครับ
แอปไปแอปไปเนี่ย
ตรงไหน
คุณเขียด เป็นที่ที่รักของเขา
ต่อไปสิคะพี่ปอง
แต่ว่าคุณเขียด แฟนคุณเขียดเนี่ยไม่ได้นอกใจนะครับ แต่คือว่าโดน ยัดเยียดความเป็นผัวจากคนอื่น
โอ้รู้ดีจัง
ผมโดนตบหัวครับ
มันรู้ดีนะครับพี่
เป็นแฟนเขาเด้อสาวอ้าย
มันรู้ดีนะครับ ผมเลยรู้ดีกว่า
มีมาทายข้าง โอ้ช่วงนี้ก็อยากค่อยอยากได้กล่องเท่าไหร่พี่
เป็นพิธีกรมันเป็นเก่ง
ช่วงนี้ดีแนวแนวบดีนี่เนาะแนวดีๆนี่ไป
ตอนนี้ แฟนคุณเขียดก็ได้กินน้ำยา รีดผ้า
รีดผ้า
เข้าโรงพยาบาลสามวัน คุณเขียดจะชักตายแล้ว คุณเขียดอดใจไม่ไหว แต่แฟนของเขาก็ได้ไปทำบุญด้วยกัน คือเวลาทำบุญเนี่ยกระนุงกระนิงกระนุงกระนิงอยู่อย่างนี้กัน แล้วคุณเขียด ก็อกหักนะครับ คือผมสรุปคำพูดเลยแล้วว่าคุณเขียดอกหัก แต่เรื่องของผมไม่ต้องถามนะครับเรื่องของผม มันยิ่งกว่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว้ายเงาดีละเอาไทยอีกไทยอีกไทยอีกไทยไป
เอากู กูสวัสดีไปแล้ว
ถามมันบ่อีกถามมันไปเรื่อยๆถามมันไปสัมภาษณ์เลย
พี่เน่งครับ อียุ้ยมีผัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซี่กูใช่ไหมครับ
ไม่ได้ชี้กับมึงครับ
ซี่ใครครับซี่หนุ่มเหรอครับ
เนี่ย โดนตลอดอีกแล้วกู ยุ้ยไม่ได้มีอะไรกับกูเลย
เนี่ยแก้ข่าวว่าไงครับผม
คือมันเป็นเรื่องของหัวใจแต่ละคน
ตาแววแล้ว
คือเราก็คุยกัน ไม่ได้คุยกันเราก็คุยกัน แต่เราก็ไม่ได้คุยกัน
มันจะร้องไห้ไอ้สัตว์ถามแม่งมาก
ตาแววแล้ว
เดี๋ยวครับคุณเน่งครับทำไมหูคุณเน่งมีหูซ้ายคุณเน่งมีรูสองรู หูซ้ายคุณเน่งมีรู
มันเอาที่ทางเลยเนี่ย ใช่
คุณเองครับ
เคย
ที่ทาง
ครับผม
ไปก่อนที่เรา
ถามนะครับ ถ้า ยุ้ยซี่กับผมเนี่ย เป็นไรไหมครับ
เป็นครับ
เป็นไรครับ
เป็นเอดครับ
อ่าจบข่าวนะครับผม
โอ้ปวดหัว